ก็ปากคือบุ้ง
สวัสดีครับวันนี้ครับ กินข้าวเที่ยงครับวันนี้ ก้อยปลาครับวันนี้ปลาปลาครับวันนี้ดูหน้าครับดูหน้าดูหน้าพ่อใหญ่ลุนครับวันนี้ ครับเบิ่งบรรยากาศ สวัสดีนะสวัสดีลูกหลานวันนี้
โอ้ยปลาปากหน่อย มันเสียปลานิ่นแล้ว
ครับวันนี้อยู่
เออปลานิ่นเนี่ยนะ
อยู่หน้าครับกินข้าวเที่ยงอยู่หน้าครับวันนี้
ก่อนได้บ่เนี่ย
ทีมงานหายไส้ครับ
น้อยๆปลาขาวๆนะ
เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าครับวันนี้
เออ
ก้อยปลา
เป็นแนว
ปลาปลาครับวันนี้ โอเคครับ
มันเป็นแนว
นี่ครับ นายมันมาควบคุมมาเลย
เนี่ย
การหว่านแห
อ่าก่อนนี้ว่าน้องเป็นมาบอกวิธีการ
นี่ว่าได้มันเถือก
ตอนนี้ท่านี้ เปิดเบิ่ง YouTube แล้ววิธีการแหเป็นจังได เดี๋ยวบ่ได้บ่เคยว่า
บ้าวสกลนะครับนี่บ้าวสกลนี่ ร่างสวานแหเสื่อมสมหัวขาวเนี่ย ดูหน้าพญรุ่นครับมันนี่ ครับบรรยากาศสาหน่อย ได้บ่ได้บ่ บ่ บ่หยัง
นี่เอาลงแน่นั่นนี่
ปะตองบ่ มันนี่หน่อย
เฮ้ยมันไปหลีอยู่ไสเบิดป่าน
มันไปไล่ไม่กิน
ครับเบิ่งบรรยากาศครับ หลังสงกรานต์ครับ ช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้ครับโควิด
มากักตัว
กักตัวอยู่หน้า บ่ได้ปฏิบัติหน้าที่บ่นะ
ปฏิบัติตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มาหาข่าวมัน
ขาเสือขาเสือมันไม่ขาเสือ
อย่าเสีย ครับ บรรยากาศครับ กำลังหาโมงกว่า
โอ้
เอ้าครับ
คุณไปไปยังมาเต้นนั่น
ทำไมป้า นิดหน่อยนิดหน่อย นะครับอยู่หน้าพญรุ่น
ปลาดุกมันขี้ต้มปลาจับปลาดุกเลย
ไปเข้ามาให้รู้นะครับ
โอ้พี่ปลาปาก
กดติดตาม กด subscribe กดแชร์
บ่มาหันปลาอันนั้นเนี่ยหันนั่นปลายาวๆนั่น
ส่องแค่นี้นะครับ
เออ
อย่างบรรยากาศครับ ตรงไทยตรงหน้า
โอ้ลูกปลานิ่หน่อยหลายหลายอยู่
ว่ามันสิมานบ่
สามทางนี่ทั่วเลยเนาะสาเนาะ
ครับ บรรยากาศ มีบ่คอมีบ่ <laughs> ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ ไปเข้ามาแล้ว
ถ้าหาว่าสิมันบ่อยู่บ่แดง
เดี๋ยวครับ กด subscribe เลยนะครับ
วันแกนนอน
เอาเอาเบิ้ง
มันจะตีกินแล้วมึงเด้อ
นี่
ครับ บังปลาบังปลา
นี่
บาน
โอ้ยมันอยู่ในใต้ปะคอนั่น
โอ้ปนิดหน่อยมาสิ
อืม
สวกอยู่ข้างใต้คุณ
กด subscribe นะครับไปเข้ามา
ตัวนี้บ่แม่นปลาหน้าได้ปลาสาตัวนี้
เออ
ภาษา
อืม
กูสวกอยู่ใต้อันนั้นคุณ
โอ้ย โอ้ยตะกี้ก็อยู่แต่อ่าวไทยพุ่นล่ะบ่ได้มากำลังมาอยู่นี่
เอาไทยเสร็จแล้วเอาไทย เอาไทยบก
อ่าคาราโอเกะดิ เห็นว่าคาราโอเกะหยังก่อนคนด้วยเขาอ่ะ
เดี๋ยวกำลัง
อันนี้เพียงหน้าอันเมียมันตัวถามอยู่ไสเขามาอยู่อัน
โอ้ถ้าไปถ้าไปชุดของมัน
ไฟศพ กำลังข้อก่อยครับ
นี่ครับ
ตอนนี้กำลังงุ่มครับตอนนี้ งุ่มงุ่ม แล้วประคอน มาแข็งไง เอามาเลยมาแข็งไง เอาตัวมันกินได้อยู่ ปลาเข็งปลาป่าครับวันนี้ครับอยู่ตรงหน้าวันนี้รุ่นครับวันนี้ ไปเขามาอย่าลงครับ กด subscribe นะครับ ครับเบิ่งครับบรรยากาศ
เอียงว่าปลาปลาก็เห็น
อาจจะปนิดหน่อยเนาะ
ฮะ บ่
มันบ่ได้งุ่มบ่เฮ้ย
มันเก่าไอ้ของ
อยู่หน้าพญารุ่นครับวันนี้
บ่ได้ปลาคอนะเดี๋ยวนี้เฮา ปลาคอปลาดุกน่ะเป็นหยังมันยังบ่ถือ
วานงมแก่ดีพ่อ
อ้าวเบิ้ง ลูกไปแจ้ผุนมึง มันนิดหน่อยร้ายเนาะ กับบรรยากาศครับ อ่าเนี่ยกินเที่ยงครับ
มันก็เบิดใหญ่ซ้ำนี่แหล้วปลานิลนี่
เบิดแล้ว
แต่ปลานิลบ่ได้ทำมันนี่เนาะ
เอาดูตลอด
เออ เอิงออกอย่างแล้วสั่นจับรัดมันจังซี่นี่เที่ยวเลย นี่
อืมนั่นก็
นี่ยังเหลืออยู่ตัวหนึง ทางมันวานไปกลางเงี้ยบ่ไปใช้
นั่นไปสิป่ะ ไปล่ะ เงี้ยเงี้ย
อืมเอามาพอ
ใบ ใบที่ก็นี่ โอ้มีนี่
นี่แผนกเสียบ
แขนเห็นตัว
เสียบเด่น
แล้วเท้า
ใบ
กับแกมแล้วบ่
นั่งน้ำกระสาบดิ
เซฟเซฟเซฟ
มันนี่คือเก่าอันนี้ ก็มี
โควิดบ่ได้ไปใส่เสียบเลย
มันแดก มันแดกคุ้ม
อันนั้นก็
คุ้มก็ลง
อันนั้นก็ก็กักกันบ่
เฮ้ยเบาบ่หลายดอก
เอาเลยเว้ย ก็นี่ก็นี่ มันไปลงมาตัวกัน
ปล่อยปลาครับตอนนี้กำลังพัก พักเนื้อ พอขั้ว
เจ็บเจ็บ
เซฟเซฟ
เออ
เซฟกระทะดำ
เจ็บกับไทยดำ
นี่เนื้อปลานิ่นครับ ปลาปากเนาะ เซฟใจเลย อืม
หายอยู่นะคือเก่าหั่นล่ะ
อืมอะไรไม่ใส่ดอกเครื่องเลย
มันไม่ใช่ดอกพี่น้องโควิด พญานาคใหญ่นี่เนาะแบบเนาะ
สวย
หลังจาก <laughs> หาปลาคออะไรมันเป่งน้ำบ่ครับมัน
เออ เออ
<laughs>
ตัดตัดล่าหาไม่เจอเนาะ
เออครับครับแก้มครับ
เออตัดตัดล่าหาไม่เพราะว่าเจอกันปิ้งถึงแล้วด้วย
อืม หลังจากหลังจาก ปลาคอหาปลาอะไรเป่งน้ำออกครับมันเลย
นั้นอะไรดีกันนี่ได้นี่เลี้ยงแถวกันอยู่นี่
เออ มันปลาคอนี่แหละนี่อยู่ซีโต้เลย
ตัดล่าหาไม่เจอ เจอแล้วป่ะน้องออม
มีแต่พ่อแต่ว่ามีกูพ่อนะ ต้นตำรับเมนเบิ่งสิล่ะโอเค
ครับ หลังจากครับได้ปลามากครับมัน ก้อยก้อยก้อยครับ
ตามไปตักต้มมาถ้วยหนึงกับแก้ม
อืมอ่า
เครื่องหมอเลยมึงเอา
หัวหน้าเพิ่น
จานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานมาอีก
โอ้ยมาตรฐานมาตรฐาน
ก้อยปลาครับก้อยปลาครับ
เอาอยู่บนลูกโดดลูกโดด
อืม เอาอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าหั่นละ
เออ
โควิดอาละวาดในบ้านอยู่บ่ได้
หากินกัน
อยู่ให้อยู่หน้ากันเนี่ย
อืม ครับ หัวหน้าเพิ่นครับ
นะมันจังมาตรฐาน
อืม
โอ้ยหากินใส่บ่ได้
อืม
ก้อยปลา
สากำลังบกครับสากำลังบกครับเนี่ย
อร่อย อืม
หลังจากว่าได้ เป่งออกเลยครับ
เอายุ่น
อืมกินน้ำชากาแฟ
เราขาวก่อยปลามันก็มาตรฐานตัวละ
โอ้ไปทำผีแลนแลนมาออก แลนมา
อืม
ว่าผีแลนมา
นี่นี่ยอดผักกระเดานี่แดนนี่มากบ่
เฮ้ย
เบิดขนาดเนาะ
บ่เท่านั้น
เออลวกอยู่บ่
ผมยอด
บ่นี่
สดๆเลย
ยอดใบไม้นี่
ยอด ยอดดินไม้นี่
โอ้ยไปนอนเมื่อคืนได้ซ้ำก็ได้ก็ข้าวอ่อนนั่น
ยอดดินไม้ยอดดินไม้ยอดดินไม้
อย่าไปกินเถอะว่ายันเขาไปแจ้งความ
ยอดดินไม้อ่อนน้ำมานั่น
เอาว่าครับ
มันสิยาก
อืมยอดนี่
บ่เสียจัก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปเข้ามาแล้ว
แล้วตอนนี้เฮ็ดตัวนี้เมื่อคืนนี่ได้ โควิดอันนี้พาก็ได้เรียบร้อยคือเก่า
ต้มครับต้ม
อยากจะคนเก่งคนว่า
โอ้ยอยากเดี๋ยวคนหลายหามแกเข้ามาเลย
อืม อืม อืมโอ้ยกักกัก
อืม
มาไงมันทำที่ไหนว่าไงยันหายอยู่นะไม่พบนี่
มานั่งกินทั้งผีที่ละพอ
วันแดด
ผมบ่ตักกินอยู่นั่น
หมอไหนพอดิ
แดดแล้ววันนี้เริ่มแดดแล้วบัดนี้
อืม
พอนั่งอยู่แดดมัน
พี่มานั่งไปสิ
เอาเอาลูกโดด
อืม
ใส่ใส่พักน้ำ
ไปตัก
ป้าไปเรื่องว่าใดบ่หน่อยเด้อ
มาดีละบาทที่ละ กันสั่งคนนั้นเอาไปสั่ง
น้ำเท่านี้ก็สร้าง
แต่ว่ากันสั่งไปจังคะแนนเบิดสั่งพื้นสั่งสั่งจะแม่นนั่น
หาหาพยานตัวซ้ำนี่ มาไหนมาเดียวความ ก็คอทอแกงเขาบ่ได้เบิดปัญญาว่าได้จับกระดูกนี่นึงตีนนี่
แซ่บว่าปะเนี่ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อืม
ไม่ได้ป่ะ
นี่
ไปอยู่
อ่า
จะเป็นต้นตำรับของ
ว่า เดี๋ยวนี้บ่ได้ลืมหรอก
อ่า
ก้อยปลากะกัก
ครับ
บ้าบ่อยู่อากาศบ่มี
ก้อยปลาชายแดน
แม่ม
เสพจากสกลนคร
สกลนครอืม สว่างวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์
อืมโอ้ยขาไก่ผม
มูลสว่างแดนดินบ่
โอ้สว่างแดนดินโอ้สว่างวีระวงศ์ผมว่า
สว่างวีระวงศ์มันอำเภอ
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
จะวนอ้วนเฮาได้เนี่ย
เออ
โอ้ไปเจออ้วนเฮาได้สว่างวีระวงศ์
อืม คักคักโอ้ยผม
เสียบจาก
เมื่อแรก เมื่อไหร่
สว่างวิสว่างแดนดิน
เมื่อไหร่มาน้อยเนาะ
บ่ได้บ่ได้อยู่ให้อยู่นะคือเขา
หูทาง หูทางเมื่อยเลย
เมื่อไป
โอ้โหโอ้โหถึงว่าอย่างดอกอันทำนี่ว่าเดียว
เดี๋ยวเอาคือนะ
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยปลายังมันบอดมาหั่น ปลาคอใหญ่บ่จัง
รถปลาปลา
อืม
ครับปล่อยปลาครับ
มีมีมันต้องมี
บ่มีจักเด้อ
ลูกมันยังเห็นอยู่เนาะ
ครับต้มปลาครับ
อืมสดคำใหญ่ๆจักบาทนึง
อืม
อืมครับอืมนี่ครับเจ้าของสาเพิ่น
อืมมาครับมามาแสบเหมือนกัน
อืมอืม อืมโอ้
อืม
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 มากับโควิด
อืม ลูกโดด
ขาขาแห้งปวดโอ้ย
คักกว่าบ้าวเท้า
แล้วก็ว่าข่าว
เดี๋ยวครับพาว่ากดติดตามนะครับ
แดนจิตกลม
ครับหลังจากที่ได้ปลาไปหลายตัวเติบครับก้อยครับมาเนี่ย
คำใหญ่ๆตีล่ะ
นี่ครับนี่ครับ
คำใหญ่คำใหญ่เขาเบิ่งเนี่ย
ก้อยปลาครับก้อยปลาครับนี่ นี่ครับต้มปลานิ่นครับมาเนี่ย
ต้มต้ม
นี่นี่ครับนี่
ต้มปลานิ่นเออ
ไปเข้ามาครับจะลงกด subscribe ให้นะครับเด้อ
เนี่ยเขาฝากเห็นแต่หลังที่นั่น
สำหรับมันนี่ครับ
เขาฝากว่าใหญ่นั่นเห็นไหมแต่หลังนั่นหลังนั่นเหลื่อมนั่น
เอาไว้สำหรับครับ อยู่ ให้อยู่หน้าไปรุ่นคือเก่าครับมาเนี่ยครับมาเนี่ยครับสวัสดีครับ
น่ะ